สวัสดีครับ พบกับช่อง NEWMAN Channel เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้พามาชมแปลงผักสลัดของผม นะครับ ก็ โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ โตค่อนข้างดีเลยนะครับ อันนี้เป็น butterhead นะครับ ก็เป็นพุ่มสวยน่ารักเลยทีเดียว นะ เป็น butterhead นะครับ ก็อีกประมาณ 10 วันน่าจะได้อายุของเขาแล้ว นะครับ ก็น่าจะ เก็บไปกินได้แล้วนะครับสำหรับ butterhead นะครับ แต่ก็จะมี ตามใบก็จะมีรอยพวก น่าจะเป็นพวกแมลงหรือว่าหนอนชอนใบเนี่ยกินนะครับผม แต่ว่าเพลี้ยที่ผมสังเกตดูไม่มีแล้วนะครับ ก็เราปลูกแบบ เกษตรอินทรีย์นะครับออร์แกนิก ผมไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ ใช้วัตถุอินทรีย์ ในการป้องกันพวกแมลงพวกเพลี้ยนะครับ ก็ค่อนข้างได้ผลนะครับ แต่ว่ามันจะมีพวกเนี่ยอย่างเงี้ยครับ รอยแมลงเล็กๆนะครับ มีบ้างนะครับ นะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่เราใช้ วัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับ มาไล่แมลงนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะเป็นรูมีตามใบบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ซีเรียสนะครับผม โอเค นะครับ อันนี้เป็นเจ้ากรีนโอ๊กนะครับ ก็เริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆ นะ ใบค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีสีเขียวสดเลยนะครับ ก็แต่ว่ายังไม่เป็นพุ่มเหมือนของคนอื่นนะครับผม แต่น่าจะ ต้องรอเวลาอีกสัก นิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานก็เพิ่งพรวนดินให้เขาไปนะครับ แล้วก็รดน้ำหมักนะครับ ก็โตค่อนข้างดี ก็รู้สึกดีใจนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูแปลงอื่นๆนะครับ แปลงนี้ก็โตดีเหมือนกันนะครับ นี่กรีนโอ๊กใบค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีสีเขียวสดนะครับ ใครที่ปลูกผักแบบออร์แกนิกหรือว่าเกษตรอินทรีย์ก็ลองมาแบ่งปันความรู้กันบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ให้ปุ๋ยน้ำหมักต่างๆนะครับ ทุกๆ3วัน แล้วก็ให้ ยาไล่แมลง ไล่มด ไล่เพลี้ย ไล่หนอนชอนใบด้วยนะครับ แต่มันก็ ยังมีอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าพอใจนะครับ ได้ผลค่อนข้างที่ดีเลยทีเดียวนะครับผม โอเค อันนี้ผมก็เพิ่งลงนะครับ ลงได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งละ ก็โตค่อนข้างดีเลยทีเดียว ในการปลูกผักสลัดนะครับ จากสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มานะครับ แสงแดดจำเป็นต่อการเจริญเติบโต ค่อนข้างมากเลยทีเดียว เพราะว่า ถ้าไม่มีแสงแดดแล้วต้นมันจะไม่โตเลย นะ แล้วก็ ต้นมันจะยืดนะครับ ไม่สวยเลยนะครับ อย่างนี้เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ค่อนข้างใบค่อนข้างใหญ่และโตดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ กรีนโอ๊กนะครับ ตรงนี้โตดีมากเลยนะครับ นะครับ ใบเขาจะใหญ่สีเขียวเลย ตรงนี้อีกประมาณ10วันก็จะครบอายุของเขาแล้ว น่าจะประมาณ 45 หรือ 48 วันนี่แหละ นะครับ ผมก็ดีใจนะครับ อันนี้ปลูกลงแปลงครั้งแรกเลยนะครับ ก็ได้ขนาดนี้ถือว่า พอใจนะครับ ก็ดูแลเขาเป็นอย่างดีเลย นะครับ ในการรดน้ำของผมก็จะรดน้ำช่วงเช้ากับเย็นนะครับ หรือบางวันถ้ามันร้อนจัดเนี่ยผมก็จะ เข้าสวนมารดให้กับเจ้าผักสลัดของเรานะครับผม แต่น้อยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรดเช้ากับเย็นเท่านั้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวพาไปดูแปลงผักสลัด คลิปก่อนๆผมเคยถ่ายให้ดูแล้ว ในส่วนที่มันไม่โดนแดดนะครับ มันจะเป็นไงบ้างนะครับ เผื่อคนอื่นยังไม่ได้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดู โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักสลัดที่อยู่ในโรงเรือน มันไม่โดนแดดเลยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ มันไม่โตเลยนะครับ แปลงนี้อายุ มากกว่า แปลงที่ผมถ่ายก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะไม่ค่อยโตเลย แล้วใบ ต้นมันไม่สวยเลยนะครับ นี่ครับ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะโตแล้วนะครับ อันนี้คือไม่โดนแดดเลยนะครับ ก็ ทดลองจริงๆเลยนะครับ เราก็เจอปัญหาหลายๆอย่างแล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆแก้นะครับ นี่นะครับ ไม่โดนแดดเลย มันก็จะ ใบมันก็จะอย่างนี้นะครับ เล็กๆ แกน ต้นไม่ค่อยแข็งแรง นี่ครับ นี่ดูต้นนี้ครับ ใบต้นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ใบเล็กๆ ต้นก็จะยืด นะครับ เพราะฉะนั้น แดดเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ในการเจริญเติบโตของพืชแทบทุกชนิดเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผักสลัดนะครับ ถึงแม้ว่าจะชอบอากาศเย็น แต่ก็ต้องการแสงในการเจริญเติบโต นะครับผม โอเค แล้วก็อย่าลืมพวกธาตุอาหาร ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม นะครับ พวกนี้ก็ค่อนข้างจำเป็นเลยนะครับ เป็นธาตุอาหารหลัก นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูแปลงของผมนะครับ โดยรวมแล้วก็ค่อนข้างภูมิใจเลยทีเดียวนะครับ ที่ได้ผลขนาดนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าได้อายุเก็บเกี่ยวแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีความรู้ดีๆ หรือเทคนิคดีๆ ก็สามารถแบ่งปันผมได้นะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ